น้ำสกัดครับผมอาจารย์ครับสาธุสาธุไอ้เที่ยวน้ำข้าวน้ำหาข้าวฝันน้ำหาข้าวฝันแต่บอกให้โอ้ฝันอยากอีิงีเขาเด็กเราให้ได้ขันฝันเราเป็นขันฝันเราเป็นตัวมันโตรดขันข้ฝันคือซื้อนี่ครับอันพอดีมี่เอฟซีครับผมเอฟซีคนจิมมี่ฝากสั่งมาทำบุญนะอาจารย์น้าซันครับซื้อน้ำซื้อไนซื้ออาหารหมองอาหารแมวเอาหารอยครับผมอาจารย์ครับโอ้ซื้ออาหารคนรละ S <S มืัอนี้ก็เสือ้ออาหานโน้มหารผ้าก็สามร้อยกว่าบาทชูมือเด้อชูมือชูมือว่านโอ้ยชิไดไหลหัน้อยว่านนะี่เนาะถ้ากะเขาอยู่เขาซิฟซีแล้วพีผู้สูงผู้มานบมาบา้านมันเขาของกาซาดเขากาซาดซิฟซีหรอครับซิฟซีสัมภคิดออกซีหาหลได้เบออาอยู่นี่มางูงูบักอ่าง มันเรียตัดหน้ารถได้จอดรถยุคเก็ดแปลหน้าที่บุตรมันตั้งไปไปวินไหมเมื่อวานนี้เออมันไปท่าศาลนี่มั่วแบอ่างไงบ่บอ่างไงยุ้ยไซล่ะครับยุคขันขันนอไปทางนี่มันบอมโค้งโค้งสีหอดแยกวัดกุนเฮเขาด้วยวัดกุนเฮไหมสามแยกวัดกุนเฮครับก้อนสีหอดมันอยู่โค้งกั่นเลยมันสืลร่องหรืลวงมันมันห่อนมันเอาอืมมันสืลร่งไปหาน้ำหาน้ำมึงมีผิดถือร่งไปหาน้ำดิครับแลนตัดหน้ารถ ทะเบียน4 5 6 0เนี่ยได้จ,จอดเห็นมันลงมันก็ออกสีหาอวก็0 6แะ้วก็ซีมไปขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ย,อย,ดยได้แอยงเสียงได้ผมผมผมในบ่ออยู่ผมในบ้อใส่ยูทูบช่งนึ่งคนมาถ่ายว่วาน,นงองว้าวลูกใส่านอหลับนอดพอขับรถลูกก็นอน,น,อน,น,อนครับ,รบ,รบพอ่พอพอ่อจอดรถที่ไหน่อโมเห็นบอกครึ่งหนึ่งูุบุนว่าฉันบอกโอ้ฉันเนียังครึ่งหนึ่งเต็มคนทางอยู่เลยห่วงเคนทางเลยเาหันนาล่งลุ่งไงฮาวรับ ออ,ออกซาสามตัวเลยท<น>ั้ง,งสี่หาทั้งสี่ศูนย์เน่นก่อยากว่าคือฟังยี่ดอกอทั้งเองกว่หกศูนย์บอครับตัวนี้สี่อันสี่หาสี่หาเนี้ออกออกออกสำหรับตครับบ้านนี้มันออกมันเราไม่ออกสี่สีส่ศูนย์อีกครับเล้ก็ไม่ออกสุนุกอีกทั้งอ,งอันพิเศษครับทั้งพิเศษกับอันปกติครับแต่ว่าตัวเลขที่ให้ไปก็ที่พี่ไปออกไอ การสาดดีครับมันออกคนสะอาดดีว่าคนเขาเพิ่นก็มังกรยีเนนมันแถบเดียวกันนะแต่ว่าคนเขาก็ซื้อพือกันเนาะเขาจะมักเขาจะมักพิเศษมักปกติมักพิเศษนี่เนาะแถวตะปูมักเนาะแมนอะไรอย่างเงี้ยมังเราหาซื้อยากเยอะเอบ้านละแต่ว่ามื่อนี่ฮานอยกันใดแล้วนะครับเนาะฮานอยกันใดแล้วมื่อนี่ฮานอยอาจารย์ดงนะเพิ่นวันที่สิบเอ็ดเดือนสี่ นี่ครับฮานอยมือหนีแล้วครับเด้อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้ฮานอยเอฟซีเป็นก่อนน, <laughs> นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขฮานอยวันที่สิบเอ็ดนะครับมือหนีแลละครับหนึ่งเจ็ดห้าโอ้แงกระดังบ่าขาดระยะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับไปกรับเอาเองเนาะนครับมีตัวเลขอยู่สามหางถ้าเป็นเลขสองตัว อ่าครับนี่ก็เป็นฮานอยของอวันที่11ครับผมอเอาไปพิจารณาบึ้งนะครับสำหรับเอฟซีที่ติดตามเนวทางต่างประเทศของอาจารย์ยูเนาะครับผม m. แต่จะลืมไปใส่เล่าเฉพาะเพียนบ้านสฉพะก,กิจเนี่ยเรเล่าเฉพาะก,กิจประดา,านพุ่งไปพุ่นอ้าวบาดนี้อันนี้ก็คือเป็นฮานอยบาดน,นี้ในส่วนของแนวทางรัฐบาลพระอาจารย์เมื่อนั่นที่ผมเขามาหาพระอาจารย์ที่ฝันได้เลยเกียรติเก่าเมื่อตอนนั้นเนาะ ออกเล้ามือขึ้นก็ออกออกพกเกตเจ็ดเก้าเอามื่อขึ้นก็ออกอีกวะออกคือกาออกอยู่วะเชีาว่ามือนันเลยออกเล่าได้มือมากเนาะครับมือมากนั่นออกเล้าออกเกเกมันมันสิเป็นเกเก้าอย่างเงเกเก้าล่างเตเก้ามือขึนก็ออกสม่าล่าสามเมื่กีก็ออกเกต่างล่าสามเมื่กีก็ออกเกตเก่าเมนเก้าสองสามเนบุญอ้าวมาดีอันนั่นก็คือ ความฝันของพาาระจัน<ง>อ่์ตั้งแต่กับว่าท่าโดนป่านใดดอกนะครับเนาะผมเล่นมดที่ความฝันฝันาาไปยังไดก่ครับฝันว่าก็เจ้ามันมนต์จะขุดเอาของเก่าของดีอยู่เงี้ยนกระเจ้าอ็เจ้าลื้อบ้านเห็นไหมครับรบ,บ้านหลังนั้นดีๆอยู่ก็เจ้าลื้อออกเลยเพรจะว่ามีของดีของเก่าอยู่หันตอนที่ผมตอนที่ผมไปสืบเบื้องนี้เจาก็บอกว่า เออมันเป็นเทียงคูดว่าภาษาเก่ามันมีของ,อ,ขอ,งอย่างยูหันอีหลียูหันยูหม่งผมฝันเทนนียนที่ไปขุดขึ้นมาเอามืออย่ยงหนึ่งโจกลงไปเอามือขวาขุดขุดคูดคูดคูดหลับบันไดเลขกเกตขึ้นมาหน่อยเลขกเกตบอมเป็นเลขกเกตท่อมดานะเป็นเลขกเกตทองคำบ่เป็นเลขกเกตทองคำครับโอ้มานี่เอามื่อย่ยงนี่ขุดขึ้นมาอีกเอามือ <laughs> เอามื่อไายบาดนี้ครับเอามือไส้คุดบาดนี้คุดคุดขึ้นมากกับเป็นเลขเก่าได้เก่ากับบ่เป็นเลขเก่าธรรมดาอีกเลขเก่าทองค่ำเลขเก่าทองค่ำอีกบ่ออกสัมโอ้ยด้วยผู้คนฟังน้ำมันถิมานบน้อมือนั่นเนาะครับผู้คนบมึงส่องเนาะมันถิมานมันว่ามันหน่อสิมีผู้ได้อยู่หรอครับเออเกลเก่าเลยครับออกไปออกเล้า ออกเล่าก่อรมูเลยเมื่นครับผมมาตอนน่าจะไบ่ายเนาะไปบ่ายครับตอนแรกมันก็ออกเลยเมื่นนมือเพราะมันมือเมื่อใดก็คือมันมือว่านเนาะสามมือก่อนนะนี่เออสามมือก่อนนะนนี่มือขึ้นหรืว่านมือว่านนี่มีเหล้าเล้าอยู่มือว่านนี่เออมือว่านว่านพูดบ่ครับมือว่านพจะเมื่นมาว่านจันทร์เมบ่ครับ้านจันทร์เออมาว่านจันทร์เราเรียกเรียกอ่าก็อันหนึ่งไอเหล้าออกเมื่นครับ เข่าเป็นตทนายปว่าน้อยบปว่าล้าเข่ายู่งว่าปะนั่นเข่ายน่งว่าม่องสิบว่าไม่มองสีเข่าล้วตอนโอ้อืมอ่ะนี่กะอ่ะนี่คืออืมนี่ซีบีว่านนี่ครับว่านนี่ซีบีออกเนาะซีบีออกว่านอาะเดี๋ยวเอาตัวเลขรัฐบาลเนี่ยเอฟซีพันเบิ่งก่อนครับอันนี้เป็นตัวเลขรัฐบาลของอาจารย์ดรงนาเพื่อนวันที่16เมษายน2566ครับผม กอนมูเลยปวดเปิดหัวคือเลขถูกปูรื้อสีหกเจ็ดหนึ่งหรือเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ม่ได้เลขฝันก็คือหาเจ็ดเก่าจากความฝันที่ว่าไปพระเจ้ามณีมุ่นไปไปคุดของไปคุดหาของเก่าบ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งทับหกนะครับเอามือขวาคุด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 ได้เลขเจ็ดทองคำเอามือซ้ายคุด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 ได้เลขเก่าทองคำ S <S นะครับส่วนเลขหาคือมือเนาะครับที่จริงมือนี่คุดเทละขางคุดเทละขางอาจจะเป็นนึ่งก็ได้ได้ครับแต่ว่าโดยปกติแล้วมือจะตีเป็นหานะครับก็เลยเขียนไว้หาเกตเก่าหรือถ้าบ้ไดมักนึ่งเกตเก่าก็จับไว้ก็ได้นะครับอันนี้คือก่อนหน้าน,าน,านั้นปัจจุล่าสุดมีความเคลื่อนไหวยังบ่ครับความฝันก็นิ่งๆอยอ่ช่วงนี้หนึ่งหนึ่งอยู่เปนบ่ครับนึ่งๆอยู่พะมันสิเข่าเราบ่ครับอาจักรกลางว่า ก็มีดมีดไปคือสูวัตหรอฟันแล้วก็มีดโอ้แมนแมนครับในส่วนของว่าจานนะครับนอหมดที่ผ่านๆมานี่ถ้าฝันได้เลขแล้วนี่มีดนิ่งเลยนอกจากที่ฝันว่ามีคนเาของยังว่าถวายทอนั่นครับวดที่ผ่านมานี่เจ็ดศูนย์ไอศูนย์เจ็ดเต็มเต็มแมนเออเมื่อไงนี่ข่าวว่าเพันถวายคุดได้แล้วก็บที่คอเยู่ครับถ้าเศร้าขออยู่นี่ละยุคุดนี่ละขอน้ำเจ้าคุดว่าท่านเมื่อไงขอทำให้คุดยุใส่ครับนี่ยนะคุดล้างสระโอ้สางเร้่ยวแล้วนี่เอ้า นี่ว่างไหนผมก็เพ่เห็นเยอะเลยดูย่ใานข้ม<อ>ไไปหนอ่อยเห็นเรียบร้อยแล้วกุฏิไหมกุฏิไหมกุฏิไหมมีเลขที่บะครับบั่นใ่มีแล้วมนันกับสีสีจุดทูบหาตัวเลขที่อย่งนี้เลยมั่นกับว่าสี่มั่นกับว่าทีก็ต้องกับว่าที่ขอโยมอือหน่แต่ว่ากับเป็นที่น่าแปลกขึ้นกันกนะครับเนาะในส่วนของ ตัวเลขของพระอาจารย์เนี่ยอย่าลืมว่าเลขเจ็ดกับไอ้เลขหกกับเลขเก้านี่มันตีลังกาได้นะครับเนี่มันยังอะไรตัวเดียวกันนึกเอาครับฝันก็เป็นหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดในไอ้ในเลขทูบนะครับหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดส่วนเลขฝันก็เป็นเจ็ดเก้านนะครับอฝันแล้วนิ่งเลยตอนนี้ยังบ่ฝันเพิ่มเติมอีกนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะพระอาจารย์บ่ได้ฝันเป็นเรื่องปกติพระอาจารย์กับบ่ด้ฝันบ่อยนะครับมีตาปฏิหารมือเสกว่านนี่ละแน่ไงดั่งใจที่มาออก น้อยว่านี่ิออเบดแองก์สีงนีว้าวมันฟิวแล้วออกบสแองกเสียงนี่ออกบสสุดโตมันมันเปรียบเทียบกันว่าส่ันมือย่างมันระเบิดมันก็ออกเบดแองก์เสียงนี่กันครับทะเบียนซีห้าหกศูนย์นี่เมียนมือย่างมันระเบิดนะครับออกเบดแองก์เสียงนี่กันเลยครับแพรามันวันนี้มันนั่งวันนั้นี้มันตกเข้ามาอยู่ครับมือนั่นก็เลยบม่ได้ซื้อนะครับเอาเอาเดี๋ยวพ่อใหญ่ผมขอถามอีก จักน้อยครับผมในส่วนเลขฝันเนี่ยห้าเจ็ดเก้าเนี่ยถ้าสิจับสองตัวนี่พระอาจารย์คิดว่าสิจับเป็นตัวใดครับอืจับตวัวห้หาเก็ดเก่มามักแห้งห้าเจ็ดเก่ามักแห้งแมนสองตัวนี่เจ็ดเก่าเลยบอ่ครับแมนสองตัวนี่เก็ดเก่าคือเก่ายู่ในเกระเกดเก่าขันมากสามตัวหาเก็เก่าแต่ว่าเลขงามเพราะว่าตัวนี้มัน,มนข้นมากกับมือเกี่ยวมากกับมือดิครับ เกี่ยวมากับมือเนาะเอานี่ครับถ้าเป็นสองตัวเกจเก่าด้วยครับเด้อเกจเก้าครับเน้นไปเลยนั่นลยะเน้นเลยเกจเก่าตัวก็เน้นหาเกจเก่าไปเลื่อยอ๋อมีตัวเดียวกันเน้นนั้นเน้นเลขฝันนะครับเนาะเน้นหัวจูดูได้หระครับว่าเน้นก็ได้อ๋อมี่คือเน้นแล้วอือโอ้หัวแข็งกับมือละสองร้อยปารคือเบิดหลท์นะครับ พองถังมอนแห้งเงี้ยมันห้อนหลายเนาะจนได้ถามว่าทั้งบริษัทเขามีถังดีกว่านี้มันละลายหมดไปไม่หมดไปละลายเร็วเตี้ยดูยำขึ้นนี่ไปจ้าเนี่ยจะมาอยู่ใดกันได้ก็ยุ่งซี้แหะครับมันห้อนหอกมันนั่งไว้ทีงนอกมันกัดไหลเลยเขาไม่ได้กดเลยเน้นห้าเจ็ดเก้าครับผู้คนเป็นห่วงเขากต่มีญาติเขาตีเขาขาเนาะครับเนี่โบนนั่นอนที่ไหนมันห้อนสิบอะไ้สิบวากับมาตัวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวกะเ,เดี๋ยวกะเส้าฮ้อนแล้วครับฮ้อนของเขาหนาฝนรอ,ออีกฮ้อนจะซีเดือนสามเดือน <c oughs> โอ้ัตมาับนีบ่ทำนี่แหละกะหอยยาดุ่มมีสวงมีหลามสู่หูสู่คนเด้อครับผมเออบ้ไ,ไม่เน้นแต,ต,ต่ตัวเดียวเน้นทุกตัวละแต่ว่าเน้นบดหอกันครับเออให้สวงให้มาอันจู่หูคนให้ลำให้ด้วยเครเ่ิงคาน้อยเคิงเล้ามือหนีเนาะครับผมครับสาธุสาธุ